นอกจากวัยที่เพิ่มขึ้นนะคะจะทำให้เห็นความเปลี่ยนแปลงของอายุแล้วนะคะก็ยังมาพร้อมกับความเสื่อมถอยของร่างกายค่ะดังนั้นนะคะควรหมั่นสังเกตความผิดปกติที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นอาการเดินเซทรงตัวไม่อยู่หลงหลงลืมลืมด้วยนะคะอาการเหล่านี้นะคะอาจจะไม่ได้เกิดเพราะความสูงวัยเพียงอย่างเดียวแต่อาการเหล่านี้นะคะอาจจะมีความเสี่ยงให้เกิดภาวะน้ำเกินในโพรงสมองด้วยนะคะภาวะนี้จะเป็นยังไงและอันตรายแค่ไหนนะคะเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณหมอกันเลยที่โรงพยาบาล Vejthani ค่ะ ช่วงร้อยแปดสุขภาพสามสิบเจ็ดองศาค่ะแล้วตอนนี้นะคะวุ้นก็อยู่กับนายแพทย์วุฒิชัย ไสยสมบัตินะคะซึ่งเป็นศัลยแพทย์ระบบประสาทโรงพยาบาล Vejthani ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับ
ก่อนอื่นต้องถามคุณหมอก่อนนะคะว่าสำหรับภาวะน้ำเกินในโพรงสมองนี้คืออะไรคะ
ครับก่อนอื่นก็ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าปกติภายในกะโหลกศีรษะของคนเราเนี่ย นอกจากเนื้อสมองแล้วเนี่ยเราก็ยังมีน้ำแล้วก็มีโพรงสมองอยู่นะครับ
อืมค่ะ
คือโพรงสมองเนี่ยจะผลิตน้ำทุกวันวันละประมาณห้าร้อยซีซี
อืม ค่ะ
นะครับน้ำเนี่ยมันจะสามารถช่วยป้องกันหรือลดแรงกระแทกของเนื้อสมองเวลาที่เกิดอุบัติเหตุได้
อ๋อค่ะ
นะแล้วน้ำนี้ก็จะไหลเวียนไปสู่ไขสันหลัง ซึ่งโดยปกติแล้วการสร้างเนี่ยสร้างทุกวันแล้วก็มีการดูดซึมทุกวันเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่การดูดซึมลดลงแล้วการสร้างเท่าเดิมเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะเกิดน้ำคั่งในโพรงสมองใช่ครับ
ส่วนเกิน ค่ะอย่างนี้ปัจจัยแล้วก็สาเหตุที่ทำให้เกิดขึ้นนี่คืออะไรคะ
คือถ้าในกลุ่มทั่วๆไปเนี่ยบางทีเราจะเจอว่า ในผู้สูงอายุเนี่ยเซลล์ของการทำงานของผู้สูงอายุก็จะเสื่อมลงตามวัยนะครับเพราะฉะนั้นเซลล์ที่ทำการดูดซึมน้ำเนี่ยก็จะ
ค่ะ อืม
ลดลง
ค่ะ
หรือการทำงานลดลงในขณะที่เซลล์สร้างเท่าเดิมก็สร้างเท่าเดิมเนี่ย
อืม
มันก็เลยทำให้ปริมาณน้ำที่ค้างอยู่ในโพรงสมองเนี่ยเยอะขึ้นนะครับความดันในกะโหลกศีรษะก็เยอะขึ้น
ค่ะ อืมแล้วอย่างนี้วิธีที่สังเกตเบื้องต้นว่าเราเป็นโรคนี้แล้วนี่คืออะไรบ้างคะ
คือโดยปกติในผู้สูงอายุเองเนี่ยถ้าจะให้สังเกตเองเนี่ยก็อาจจะสังเกตในแง่ที่ว่าเอ๊ะทำไมช่วงหลังเราเริ่มรู้สึกว่าการเดินผิดปกตินะครับ
อืม
หรือว่าหลงลืมจำลูกหลานไม่ได้นะครับหรือว่ามีการปวดปัสสาวะแล้วไปไม่ทัน
อืม ค่ะ
บ่อยๆอันเนี้ยอันนี้สามอย่างสามอาการที่ผมว่าเนี่ยเป็นกลุ่มกลุ่มอาการที่เราจะใช้วินิจ
คือควบคุมสมองไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอคะอืม
ใช่ครับ แล้วก็แต่ว่าโดยโดยส่วนใหญ่แล้ว ผู้ที่จะสังเกตได้ดีที่สุดคือญาติที่ดูแลผู้สูงอายุคนนั้น
อืม
นะครับจะดีกว่า
ค่ะอย่างนี้ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานเนี่ยจะเกิดอันตรายแล้วก็รุนแรงขนาดไหนคะ
จริงๆถ้าเราสามารถรักษาได้แต่เริ่มต้นเนี่ย ในช่วงแรกที่เซลล์มันเริ่มเสื่อมเนี่ยนะครับเราก็สามารถลดแรงดันของน้ำในโพรงสมองด้วยการใส่อุปกรณ์บางอย่างเข้าไป
อืม
ซึ่งมันจะทำให้เซลล์กลับมาทำงานได้ดีขึ้นนะครับแต่ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นานเนี่ยเซลล์มันทำงานแย่ลงเรื่อยๆเนี่ยบางทีการไปรักษาตอนปลายแล้วมันจะไม่ค่อยช่วยครับ
ค่ะ ค่ะและสำหรับการรักษานะคะคุณหมอสามารถทำได้ยังไงบ้างแล้วก็มีข้อจำกัดหรือว่าผลข้างเคียงอะไรไหมคะ
คือการรักษาส่วนใหญ่แล้วทำการใส่สายระบายนะครับ
ค่ะ
เป็นหลักนะฮะก็คือใส่สายระบายจากโพรงสมองลงสู่ช่องท้องหรือว่าการใส่สายระบายจากไขสันหลังลงสู่ช่องท้องนะครับซึ่งการรักษาพวกนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
จะเปิดแผลเล็กนะครับแล้วก็อันตรายต่อการรักษาเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับในรายที่ไม่อยากผ่าตัดที่สมองก็อาจจะใส่เป็นจากสายระบายจากไขสันหลังลงมาที่ช่องท้อง
อืม อืม ค่ะก็ได้เหมือนกันนะคะ
ครับต้องบอกว่าการใส่สิ่งแปลกปลอมเข้าไปในร่างกายเนี่ยก็เป็นปัจจัยเสี่ยงอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีการติดเชื้อนะครับในกระแสเลือดหรือสิ่งใดๆก็ตามก็อาจจะติดเชื้อเข้าสู่สายระบายนี้ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งการป้องกันก็คือเราต้องถ้าเราเจ็บป่วยด้วยโรคอะไรก็ตามเราต้องรีบรักษา
อืมค่ะอย่างนี้รักษาแล้วเนี่ยถ้าหายแล้วสามารถกลับมาเป็นได้อีกครั้งไหมคะ
นะครับ ต้องบอกว่าสามารถกลับมามีอาการซ้ำได้อีกนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ช่วงหลังเนี่ยเราจะเริ่มใช้การใส่สายระบายแบบ
ค่ะ
สามารถปรับระดับได้นะครับซึ่งการปรับระดับความดันเนี่ยคือถ้าสมมติอาการคนไข้แย่ลงอีกเราก็มาตั้งค่าความดันอีกโดยไม่ต้องผ่าตัดซ้ำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็อาจจะช่วยคนไข้ได้ดีกว่า
อย่างที่คุณหมอบอกไปนะคะเราควรจะสังเกตผู้สูงอายุข้างกายเรานะคะว่ามีอาการเดินไม่คล่องหรือว่าจะมีอาการแบบจำไม่ค่อยได้หรือเปล่าค่ะเพราะว่าอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดสภาวะน้ำเกินในสมองได้นะคะยังไงถ้ามีอาการแบบนี้แล้วนะคะต้องรีบปรึกษาแพทย์จะได้รักษาอย่างทันท่วงทีค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับนายแพทย์วุฒิชัย ไสยสมบัติค่ะศัลยแพทย์ระบบประสาทโรงพยาบาล Vejthani ที่มาให้คำแนะนำดีๆกับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับดีครับ
สนับสนุนโดยโรงพยาบาล Vejthani มาตรฐาน เจ ซี ไอ โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สาม สี่ ศูนย์ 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 ศูนย์